สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องแม่เหนียงพารวย channel ค่ะ มาวันนี้ก็แอดมินก็มีแนวทางของปฏิทินเงินล้านมาฝากท่านผู้ชมนะคะ ปฏิทินเงินล้านนี่ตั้งเป็นแอดมินดูแล้วเป็นแนวทางที่ค่อนข้างจะเข้าบ่อยเดินดีมากๆเลยนะคะ ถ้าดูดีๆจับดีๆตัวเลขชุด 3 ตัวเข้าบ่อยมากเลยนะคะแอดมินก็มีสถิติมาให้ดูนะคะ งวดเดียวนะคะ คืองวดที่ผ่านมานะคะ งวดวันที่ 1 กันยายนเนาะไม่ต้องดูหลายงวด เป็นปฏิทินของบ้านแอดมินนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ ชัดๆเลยนะคะ 31 35โอ้ถ้ามีเลข 6 มาอีก 1 ตัวนี่ น่าจะได้ทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ งวดก่อนก็เข้านะคะ งวดที่ออก อะไรนะ งวดที่ออก 865 ก็เข้าตรงๆ 3 ตัวเลยนะคะ มางวดนี้ก็เข้าอีกนะคะ มาดูเรามาลุ้นงวดวันที่ 16 กันยายนกันต่อนะคะ ว่าตัวเลขจะเป็นยังไงนะคะ ก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ทุกๆตัวเลขทุกๆแนวทางมีเข้ามีหลุดค่ะ แค่เป็นเพียงแนวทางที่แอดมินคิดว่าเป็นแนวทางที่เดินดีค่ะ ตัวเลขเข้าบ่อยเดินดีแล้วเข้าชุด 3 ตัวบ่อยๆนะคะ ก็เลยเอามานำเสนอให้กับท่านผู้ชมนะคะ เผื่อท่านใดที่ชอบเนาะที่ชอบในตัวเลขนะคะแอดมินก็ชอบนะคะ ถ้าอันไหนเข้าบ่อยเดินดีเราก็อยากที่จะมานำเสนอนี่ก็คือเป็นของงวดวันที่ 16 กันยายน 68 นะคะ ตัวเลขก็จะมีประมาณนี้นะคะ ท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนบ้างนะคะ ก็มาคอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ มาบอกแอดมินด้วยนะคะ ที่เห็นนี่ก็จะมีที่แอดมินดูเห็นแบบชัดๆเลยก็จะมี 45 นะคะ 45 แล้วก็ 98 598 หรือเปล่า หรือจะเป็น 498 นะคะ อย่าลืมนะคะ 9 กับ 6 ตัวเดียวกันนะคะ ถ้าจะซื้อ 598 ก็ต้องซื้อ 568 โอ้ยมาแล้วนะคะ 568 ไม่แน่นะคะ มาแล้วมาอีกมาบ่อยๆก็มีนะคะ มาเหมือนงวดที่ผ่านมา 6556 ก็มานะคะ 45 กับ 98 68 กันไว้นะคะ ท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนบ้างนะคะ ก็มาคอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะคะ แต่ถ้าเราจะกลับอีกด้านหนึ่งนะคะ กลับอีกด้านหนึ่งเนาะตัวเลข 4 เนี่ย มันเหมือนเป็นเลข 7 ซ้อนกันอยู่นะคะ อาจจะเป็นตัวกันไว้ก็ดีนะคะ เพราะว่ามาแบบแปลกๆ เป็นที่น่าสังเกตกันไว้หนึ่งตัวหนึ่งชุดนะคะ 77 นะคะ ส่วนทางด้านนี้ก็คือชัดเจนนะคะ 45 กับ 98 เนาะ 98 กับ 68 หรือจะจับคู่เป็นชุด 3 ตัว 459 456 อุ้ย เลขเรียงขนาดนั้นเลยละ 456 ไม่แน่นะคะ เลขพี่น้องนี่มาแรงนะคะ งวดนี้ก็ไม่แน่เหมือนกัน อาจจะมาอีก อาจจะมา 45 อย่านะ 56 ไม่ต้องมาแล้วนะคะ มาบ่อยแล้วนะคะ 456 459 498 598 เนาะ เดี๋ยวแอดมินจะให้ดูที่เขียนไว้นะครับ แอดมินก็เขียนไว้ตรงๆแบบนี้นะคะ เพราะว่าเราเห็นแบบนี้เนาะ เราเห็นตัวเลขที่มันชัดเจนก็คือ 45 กับ 98 เนาะ แต่แอดมินก็กันไว้กับที่ 68 แล้วก็ 77 เหมือนตัวกลับที่แอดมินพูดนะคะ กะเบิ่งเอาเนาะพี่น้อง คนมักตัวเลขเนาะ เห็นอีหยังก็เป็นตัวเลขไปเบิดนั่นละ มักซื้อพร้อม สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยที่ถูกกฎหมายเท่านั้นนะคะ แอดมิน แล้วแอดมินก็มีแนวทางอีกแนวทางหนึ่งนะคะ คือมันมาสอดคล้องกันกับแนวทางปฏิทินของเรานะคะ เป็นตัวเลข กูให้ 9 อุ้ย หางเดียวมาบนล้านเปอนะคะ แม่นบ่นะคะ ตัวเดียวนะคะ ตัวเดียวนะ 597 498 ตัวเดียวที่ไหนละ สองชุดนะคะ เป็นตัวเลขสองชุด แต่ว่าเน้นหนึ่งชุดคือ 498 498 ก็จะมาสอดคล้องกับเลขปฏิทินของเราเนาะ ตัวเลขที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ กูให้ 9 หางเดียว มาบนล้านเปอร์ โอ้ น่าสนใจ อ่ะ แคปหน้าจอไว้ดูนะคะ เป็นตัวเลขที่น่าลุ้นจะมาจริงหรือเปล่านะคะ แคปไว้เด้อพี่น้อง แคปไว้ แคปไว้ 98 แล้วก็ 96 ตัวเลขของเรา ปฏิทินของเราก็มีเหมือนกันเนาะ นั่น เบิ่งเอาพี่น้อง แล้วก็ให้ 597 กับ 498 มา นี่ เห็นบ่ มันตรงกัน มันชนกัน น่าสนใจเด้อค่ะ ก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะแอดมินก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่คอยติดตามรับชมรับฟังแล้วก็ให้กำลังใจกับแอดมินมาตลอดนะคะแอดมินก็พยายามที่จะหาตัวเลขแนวทางที่แม่นๆมาฝากท่านผู้ชมนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านเฮงเฮงปังปังปังรวยรวยรวยทุกท่านเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ